สวัสดีครับ ปั่นไปทั่วทีป ปั่นจักรยานท่องเที่ยว จากฮานอย เวียดนาม ไปยังเกาะไหหลำ ประเทศจีน
ใส่เสียป้อหรอ
เสียงใส่เสียปอหรอ
อ๋อ
กัวลูมี่
อ่า
น่ะ
ปลาเจียว
กล้วย ปลาเจียว
อ่า
ปลาเจียวบักซิดาเนี่ย
ปลาเชียงโก
ปลาเชียงโกเนี่ย
มังโก
mango
อ่า
อ๋อ mango
เย็นโวโก
เย็นโวโก
อ่า
นั่นน่ะ
椰子。
โจ๊กขนมจีบซาลาเปา แล้วนี่เขาเรียกอะไรนะ เหมือนก๋วยเตี๋ยวโอเค วันนี้ เราปั่นออกจาก อู่จื้อซาน ไปยังซานย่า ระหว่างทาง ชมเขตท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ป่าฝนยาโนดา ในเขตเปาติ้ง ซึ่งเป็นตัวแทนป่าฝนเขตร้อนทั้ง 5 แห่งของไหหลำ และปิงลังกู อุทยานมรดกทางวัฒนธรรม เชิงนิเวศ หลีและเมี่ยว ซึ่งเป็นคนกลุ่มแรก ที่ตั้งถิ่นฐานบนเกาะไหหลำ ไปเที่ยวด้วยกันนะครับทุกท่าน วันที่ 2 มีนาคม 2568 ที่อู่จื้อซาน ตอนเช้า เรากำลังเตรียมตัวออกปั่นต่อ นักท่องเที่ยวชาวจีน ให้ความสนใจ เข้ามาสอบถาม พูดคุยสนทนากันครับ เจ้าของโรงแรมครับ เจลลี่ซินเจ้า อัธยาศัยไมตรีดีทีเดียวครับ
红叶
เชื่อหงเย่หงเย่โรงแรมหงเย่ครับให้บริการอย่างดีครับราคากันเองครับ โรงแรมดีมากเลย หงเย่โฮเทล หงเย่โฮเทลนี่
อยู่ที่ไหน
หลังจากร่ำลาเจอรี่แล้ว เราก็ปั่นออกมาหาร้านข้าว กินมื้อเช้าครับ ออกมาสัก 2 กิโลเมตร ก็เจอ ร้านหน้าโรงเรียน เห็นมีทั้งก๋วยเตี๋ยว บะหมี่ เกี๊ยว ขนมจีบซาลาเปา อาหารสำหรับมื้อเช้าที่เขานิยมกินกันครับ ราคาที่นี่ไม่แพงครับ อูจื้อซานขึ้นชื่อว่า มีร้านอาหาร ราคาถูกครับ อาหารเช้า ที่ อูซื่อชัน
อูซื่อชัน
อูซื่อชัน <laughs> ไม่ใช่ชิ <laughs> ไม่ใช่อูชิชัน อูซื่อชัน มี
โจ๊กครับ
โจ๊กขนมจีบซาลาเปา แล้วนี่เขาเรียกอะไรนะ เหมือนก๋วยเตี๋ยว โอเค
ก๋วยเตี๋ยว
อาหารเช้า ไปกันต่อครับ วันนี้แดดดีแต่เช้าครับ คงจะอบอุ่นครับวันนี้ ได้ยินเสียงเพลงมาจากข้างทาง เขามาออกกำลังกายกันครับ ออกกำลังกายกันทุกวัน โดยเฉพาะวันอาทิตย์จะเป็นวันพิเศษ เหมือนกับการซ้อมใหญ่ครับ เข้าไปดูกันครับ ลูกที่หมุนๆอยู่นี้เหมือนที่เราเล่นลูกข่างกันนะครับ แต่ของเขาจะมีพิเศษหน่อย จะมีเสียงดังครับ เมื่อเขาใช้แส้ฟาดไปที่ใต้ลูกข่าง เมื่อตัดกันก็จะเกิดเสียงดังครับ เราเข้ามาในพื้นที่ เขตปกครองตนเองเป่าติ้ง หลีแอนเมียวนะครับ ช่วงตัวเมือง เห็นมีงานเลี้ยง อยู่ในตลาดเลยเข้าไปชมครับ เวลามีงานประเพณี เขาจะแต่งตัว แบบชนเผ่าดั้งเดิมของเขาครับ ไหหลำหรือว่าไหหนาน เป็นที่อยู่อาศัยของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กลุ่มชาติพันธุ์หลีและเมี่ยว หรือ ที่เราเรียกม้งนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดบนเกาะ ชาวหลี เป็นกลุ่มแรกที่ตั้งถิ่นฐานบนเกาะไหหลำ เมื่อประมาณ 3,000 ปีก่อนครับ เขตปกครองตนเองเป่าติ้ง หลีแอนเมียว ก็เป็นเมืองหนึ่งครับ ที่มีกลุ่มชาติพันธุ์หลีและเมี่ยวอยู่เป็นจำนวนมาก อาหารเที่ยงของเรามื้อนี้ ได้ชิม ไก่ ไหหนานครับ เนื้อนุ่มมากครับอร่อยแน่นนุ่ม สมกับคำร่ำลือครับ ว่าไก่ไหหนานนี้เป็นต้นตำรับ ข้าวมันไก่ที่อร่อยที่สุดครับ เครื่องจักสาน รูปทรงวิธีทำก็เหมือนกับของบ้านเราครับ ทำจากไม้ไผ่สาน เขตท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ป่าฝนเขตร้อน ยาโนดา ตั้งอยู่ที่เขตปกครองตนเองเป่าติ้งหลีแอนเมียว เกาะไหหลำ ห่างจากตัวเมือง sanya 35 กิโลเมตร ที่นี่นับว่า เป็นตัวแทนของป่าฝนเขตร้อน ทั้ง 5 แห่ง ของเกาะไหหลำ ซึ่งถือได้ว่าเป็นจุดชมวิวระดับ 5 ดาวของจีน ยานุดะ ในภาษาถิ่น แปลว่า 1 2 3 และยังหมายถึงคำทักทาย สวัสดี ซึ่งแสดงถึงมิตรภาพ และความปรารถนาดีอีกด้วย อุทยานมรดกทางวัฒนธรรม ปิงหลาง หลีและเมี่ยว หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า หุบเขาปิงลังกู หรือหุบเขาบิเทนัส ซึ่งแปลว่าหมากพลู และเรียกสั้นๆว่า ปิงหลาง ตั้งอยู่ระหว่างแนวเขตแดนเมืองซานย่าและเป่าติ้ง ห่างจากซานย่า 28 กิโลเมตร เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับ 5 ดาวของจีน หุบเขาปิงหลาง ประกอบไปด้วยหุบเขาที่มีความยาวหลายกิโลเมตร ปกคลุมไปด้วยต้นปาล์มหมาก พืชพันธุ์เขียวชอุ่มบนเนินเขา กล้วยลูกใหญ่มากครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเกี่ยวกับวัฒนธรรมหลีและเมี่ยวแบบดั้งเดิม และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และยังมีส่วนร่วมสนับสนุนอย่างมาก ในการสำรวจ อนุรักษ์ และส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นของเกาะไหหลำ ขนุนครับ หรือบักมี่ โปโลมี่
啊，菠萝蜜，
โปโลมี่
啊，菠萝蜜，
ไทกัวบักมี่
啊，泰国是麦蜜，
บักมี่
啊，啊，菠萝蜜，香水小菠萝，
อะ
香水小菠萝，
เสียงใส่เสียปอหรอ
哦，
โปโลมี่
啊，
เห็นไหมกล้วย
芭蕉，
ปลาเจียว
啊，
ปลาเจียวบักธิดาเนี่ย
百香果，
ปลาเชียงโกเนี่ย
芒果，
mango
啊，
อ๋อ mango
燕窝果，
เย็นโวโก
啊，
นั่นน่ะ
椰子，
เยจือ
啊。
เยจือโอ้ mango นี่ mango เราเข้ามาในเขตเมือง sanya แล้วครับ ไปหาที่พักก่อน เสร็จแล้วก็จะได้ออกไปกินข้าว ชมบรรยากาศยามค่ำคืนครับ
พอๆกันนั้นเขาคิดให้2 หยวน
2 หยวน
ถ่ายดู
ได้ ไปแล้ว
我泰国来去玩，ไป去เนาะ 给朋友看。
ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ท่านสามารถติดตามชมได้ทั้ง Facebook YouTube กลุ่มปั่นไปทั่วทีป ชัยวัฒน์บุญยิ่งครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ตอนหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ